กราบสวัสดีครับแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับต้นมวยเด็ด3ดาวนะครับทาง ช่อง YouTube นะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 1 เมษายน 2568 นะครับทุกท่านวันนี้เป็นวันหวยออกนะครับ วันอังคารที่ 1 เมษายน 2568 นะครับก่อนอื่นนะครับมาสรุปผลมวยอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ คู่ที่ 1 นะครับ AJ แพ้น็อกยกที่ 1 เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนะครับคู่นี้ผมให้รองไปที่ AJ ก็ พลิกแพ้ในราคา 3-2 นะครับ คู่ที่ 2 นะครับรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างตัวนี้ชัดเจนเลยครับไม่ น็อกไม่เอาตังค์นะครับผมพูดแบบนี้นะครับ ผมพิมพ์แบบนี้ในไลน์กลุ่มนะครับไม่น็อกไม่เอาตังค์นะครับ ตลาดหลักทรัพย์ ขึ้นมานะครับเสมอไหนเสมอกันยอดบัวงาม 5-4-3-2 ไหลไปเกือบ 2-1 นะครับผมก็สั่งให้รองไปรองไปที่รุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างนะครับรองไปนะครับเร่งเมื่อไร น็อกเมื่อนั้นนะครับก็ เป็นไปตามนั้นนะครับ พอเร่งปุ๊บ รุ่งทะยานฟ้าก็สามารถสับศอกเอาชนะน็อกยอดบัวงามได้ไปในยกที่2นะครับนี่แหละครับเหตุผลที่ผม ให้มาดูหลังช่างนะครับ กินกันที่น้ำหนักจริงๆนะครับคู่นี้ คนหนึ่งน้ำหนักมาพอดี ส่วนเจ้ายอดบัวงามมา ลด 2.4 ปอนด์ลดเหนื่อยลดไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงที่จะเดินนะครับพอขึ้นชกจริงๆก็ตามนั้นนะครับ เด็กมันแพ้น้ำหนักครับมันลดเยอะ แล้วก็คู่ที่3นะครับคู่ไฮไลท์เลยนะครับรองคู่เอกยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต กับยอดเพชร พรหมคุณมวยไทยนะครับ คู่นี้ผมก็ให้รองนะครับไปที่เจ้ายอดเพชร ยอดเสกสรร3ยกเป็นต่อ 3-2 ยกที่ 4 เป็นต่อ 3-1 4-1 ผมก็ตามนั้นนะครับในกลุ่มผมพิมพ์ว่า ไม่ดีครับไม่ดีรองน้ำเงินไปรองน้ำเงินไปมีของเล่นน้ำเงินก็ตามนั้นนะครับ ก็เป็นเจ้า ยอดเพชรสามารถบดเบียดเอาชนะไปในยกที่5ครับ หน้าเสือช่วยด้วยนะครับวันนั้นนะครับหน้าเสือช่วยด้วยผมก็ ให้เล่นไปที่ยอดเพชรตัวเดียวเลยนะครับ ก็ชนะไปแล้วก็คู่อเล็กนะครับคู่เอกนะครับคู่เอก ตลาดหลักทรัพย์ขึ้นมาอเล็กต่อ 2-1 3-1 ผมก็ ให้เล่นต้นๆนะครับอเล็กครับแล้วก็ค่อยขยับขยายเอาก็พลิกแพ้คะแนนให้กับ1สยาม โดนนับนะครับอเล็กโดนนับก็เป็น1สยาม ชนะไปนะครับได้แชมป์108 ปอนด์ สรุปนะครับสรุปอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับชนะ2แพ้2ตัวติดดาว3ดาวนะครับ2ตัวนะครับก็คือ รุ่งทะยานฟ้าเล่นนับน็อกด้วยก็ตามนั้นครับชนะน็อกแล้วก็ติดดาว3ดาวตัวที่2ก็คือยอดเพชรนะครับ ก็กินไปอิ่มอร่อยเลยนะครับ วันนี้นะครับใครที่ ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับที่สำคัญนะครับ add ไลน์ไป add ไลน์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมขอ3ท่าน4ท่านนะครับช่วยผมด้วยนะครับ add ไลน์ไปนะครับ ข้างหลังผมเลยครับบอกว่าต้นมวยเด็ด3ดาวแนะนำมานะครับ add ไลน์เข้ามาเยอะๆนะครับวันนี้มีหวยนะครับหวยวันที่1วันอังคารที่1เมษายน2568นะครับ ก็ชอบไปที่74ตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับ74ไปกันที่มวยวันอาทิตย์เลยนะครับวันอาทิตย์วันที่6เมษายน2568นะครับ เป็นศึกมวยไทย7สีล้วนๆนะครับ คู่ที่1นะครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับ พิกัด125ปอนด์อายุ19ปีส่วนสูง172ครับเป็นมวยจากขอนแก่นนะครับชกมา70ครั้งนะครับเป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยม IQ ดีนะครับกล้าแรกกล้าปะทะนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่59กิโลนะครับฟอร์มหลังแพ้น็อกยกที่3สเตฟาน พุ่มพันม่วงนะครับ ที่วันลุมพินีนะครับจะพบกับดาวสยามสเตชพันธ์นะครับ125ปอนด์เท่ากัน18ปี ส่วนสูง172นะครับเป็นมวยจากตรังนะครับ ชกมาทั้งหมด50ครั้งครับเป็นมวยฝีมือสไตล์คล้ายกันนะครับเข่าในเหนียวแน่น หลักเหลี่ยม IQ มวยดี ชกไประยะยาวดูดีกว่าครับเข่าในเหนียวแน่นครับดาวสยามฟอร์มหลังชนะน็อก ยกที่5เพชรตะวันนะครับ คู่นี้นะครับ ฝีมือคล้ายๆกันครับความหนักอยู่ที่ทัพหลวง วงในอยู่ที่ดาวสยามวงนอกสไตล์คล้ายกันนะครับผมชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับ ชกที่นี่ประจำนะครับ ชกที่นี่เตะหนักต่อยแรงหัวจิตหัวใจใช้ได้ครับเด็กคนนี้ชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับ คู่ที่2นะครับเป็นการ พบกันระหว่าง2ศึกนะครับ มนพระรามศึก เกียรติเพชรนะครับแล้วก็เจ้าน็อตใหม่ครับศึกเพชรยินดีนะครับเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับมนพระรามสิทธิเพชรถลูกันนะครับพิกัด102ปอนด์อายุ17ปีส่วนสูง174เป็นมวยจากราชบุรีนะครับ ชกมาทั้งหมด40ครั้งนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือ ตั้งรับจับทางสปีดแข้งดีครับเด็กคนนี้แข้งซ้ายนี่สุดยอดครับสปีดดีมากๆครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนนจีรวัตรโสราชภูมินะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่50กิโล จะพบกับน็อตใหม่วออรุณชานะครับวออรุณชาเป็นมวยจากสายเพชรยินดีครับ102ปอนด์ อายุ 17 ปีส่วนสูง 165 เป็นมวยจากสระแก้วนะครับชกมา 60 ครั้งเป็นมวยฝีมือตั้งรับจับทางเก่ง น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 49 กิโลเจ้าน็อตใหม่ก็เป็นมวยฝีมือดีแล้วครับแต่ ติดขี้เกียจออกอาวุธนะครับมีแต่ทรงนะครับไม่มีอาวุธนะครับผมเห็น ไม่ใช่ว่าเพิ่งเห็นเด็กนะครับชกมาประมาณ 7-8 ครั้งผมก็ดูทุกครั้งนะครับ เป็นมวยขี้เกียจออกอาวุธครับเจ้าน็อตใหม่ เป็นมวยตั้งรับจับทางหลักเหลี่ยม IQ มวยดีวงในมีขวางคอแต่ไม่แทง ได้แค่ลูกกันแล้วก็ลูกขวางขี้เกียจออกอาวุธมากๆเด็กคนนี้ เขาออกมา3ทีมันออกไปสักทีหนึ่ง ประหยัดอาวุธ ฟอร์มหลังแพ้คะแนนเพชรพอใจก็เพราะแพ้เพราะอะไร แพ้เพราะเด็กมันขี้เกียจออกอาวุธอาวุธดีกว่าทุกอย่างแต่ติดที่ ขี้เกียจออกอาวุธเขามา4ทีมันไปทีหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ทันเขาครับ ก็คู่นี้นะครับ มาชกกลางวัน ยิ่งมาชกกลางวันนะครับน็อตใหม่ไม่เคยชกกลางวัน ชกแต่ช่วงกลางคืนนะครับคู่นี้ผมให้ทีเด็ด3ดาวไปเลยครับมนพระรามสปีดอาวุธดูดีกว่าครับขยันออกอาวุธจะบดเบียดเอาชนะน็อตใหม่ถึงน็อกเลยครับชอบไปที่มนพระรามทีเด็ด3ดาวนะครับ คู่ที่3นะครับคู่รองนะครับคู่รอง เดิมทีจะเป็นเจ้า เพชรแสนแสบสจารุวรรณพบกับปานเทพเอกมังนนท์นะครับขยับไปเป็นคู่เอกครับคู่นี้แล้วก็ถอนคู่เอกระหว่างสิทธิชัยโสเตชพันธ์กับ9ล้านสโจแดนระยองถอนออกไปนะครับ เอาคู่รองมาเจ้าไกรทองพียูผ้าใบนะครับพิกัด124ปอนด์อายุ20ปีส่วนสูง170เป็นมวยจากสุราษฎร์ธานีซ้อมอยู่ที่ค่ายโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ธานีนะครับ ชกมาทั้งหมด50ครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่59ฟอร์มหลังชนะคะแนนเด็กดอยนุ่มนิ่มมวยไทย เด็กดอย TN มวยไทยนะครับ3ฟอร์มหลังชนะรวดครับไก่ทองพียูผ้าใบ พบกับจอมโหด JP Power นะครับ เป็นมวย จากสุรินทร์นะครับอายุ20ปีส่วนสูง167นะครับพิกัด124ปอนด์เท่ากัน ชกมาทั้งหมด100ครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่58กิโลฟอร์มหลังชนะคะแนน รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยนะครับฟอร์มหลังของ2คนนี้ชนะคะแนนค่าย TN มวยไทยทั้งคู่นะครับ เจ้าจอมโหด3ฟอร์มหลังชนะรวดนะครับโดยชนะรุ่งเรืองเล็กชนะ เพชรพฤหัส แล้วก็ชนะ น่าจะเป็นเจ้าดีโอวาต้านะครับ ก็คู่นี้นะครับสดบทเก่าครับ ฟอร์มสดอยู่ที่ไกรทองพียูผ้าใบความเก่าอยู่ที่จอมโหด JP Power นะครับ หรือว่าจอมโหดสิทธิ์เจการ คู่นี้นะครับ ผมชอบไปที่มวยเก่ายังเจ้าจอมโหดครับหนักแรงคล้ายๆกันหัวจิตหัวใจ 100% ทั้งคู่แต่ จอมโหดหลักเหลี่ยม IQ มวยความเก่าเอาตัวรอดได้ครับจะบทเบียดเอาชนะมวยรุ่นน้องอย่างเจ้า ไกรทอง PU ผ้าใบนะครับชอบไปที่จอมโหด JP Power นะครับ คู่เอกประจำรายการนะครับน้องรักของผมเลยนะครับปานเทพ เอกเมืองนนท์นะครับวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ปานเทพเอกเมืองนนท์ คู่เอกประจำรายการนะครับเพชรแสนแสบสจารุวรรณ อายุ 21 ปีส่วนสูง 167 พิกัด 124 ปอนด์ เป็นมวยจากอุบลราชธานีนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสจารุวรรณศรีสะเกษนะครับชกมาทั้งหมด 80 ครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 62 กิโลเป็นมวยไฟเตอร์นะครับเตะขาต่อยหมัด วงนอกได้วงในดีครับฟอร์มลังชนะคะแนนศักดิ์เล็ก เกียรติเพชรเดชะนะครับ หรือว่าศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ จะพบกับ ปานเทพเอกเมืองนนท์นะครับปานเทพตัวนี้ก็เสมือนเทพปอเพชรทีดีนะครับเป็นมวยจากสุโขทัยนะครับ อายุ 24 ปีส่วนสูง 176 นะครับพิกัด 124 ปอนด์เท่ากันชกมาทั้งหมด 100 ครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 61 กิโล ฟอร์มหลังชนะฟาวฉัดพลอย ซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์หนุ่มน้อยนะครับชนะฟาวสัตว์พลอยอยู่ที่ช่อง7สีแห่งนี้นะครับ ชอบครับเด็กคนนี้ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วน้องรักอีกคนหนึ่งนะครับเจ้าปานเทพหรือว่าเสมือนเทพปอเพชรธิริ เคยชนะมานะครับเมื่อปี 65 นะครับเคยชนะเพชรแสนแสบขาดลอยเลยนะครับ คู่นี้นะครับผมชอบไปที่ปานเทพเอกเมืองนนท์เหมือนเดิมนะครับจะย้ำแค้นอีกครั้งครับด้วยสรีระรูปร่างนะครับ เป็นตัว ต่อนะครับสรีระรูปร่างปานเทพดูดีกว่านะครับจะบทเบียดเอาชนะมวยอย่างเจ้าเพชรแสนแสบไปได้สนุกนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันอีกทีนะครับหลังช่างมวยไทย7สีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมเข้ามานะครับฝากด้วยนะครับข้างหลังผมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ add ไลน์ไปนะครับบอกว่าต้นมวยเด็ด3ดาวแนะนำมานะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วย add ไลน์เข้ามาเยอะๆนะครับ1ท่านเท่ากับ1กำลังใจให้ผมนะครับครับสวัสดีครับ